กินกันน้อยหนึ่ง
มันจะกินได้หนึ่งแล้ว
สิแหละเอ้ยมาเด้อสิแหละ
อ่ะลูกซุ้ม
โอเคครับมา
มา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 พี่น้องพี่
มันยังมันบ่มียังบ่ยังขอสินั่งขอสินั่งเสิร์
เอา
มาพี่น้อง
บาดพี่น้อง
สดก่อนจะไฟกินข้าวแกงเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องยางมันใหญ่ละ
มันมากินข้าวกันเด้อ
คือเขาเกลือ มันต่อเดี๋ยวป้าย่างกับยาเด้อ
อีเอาเชียวไหม
ป้านี่ไปใส่เกลือพอดี
แซ่บเลย คือมันขึ้นเลยหมูบันได
อร่อย
วาย
หมดน้
แซ่บบ่
ใจก่อน
แซ่บบ่
ใจก่อน
ไปลูกไหม
ใส่เพิ่มละเอาเพิ่มตัวเก่าไม่ใส่มั้ย มันจะเป็นยัง
ไปลูกแล้ว
ใส่เพิ่มก่อนลูก
ำพอเวลาแล้วลูก
มาแล้ว ครับจะมากันได้
นี่ไปนี่
ตั้งมาอืม
เดี๋ยวยังไม่เยอะ เห็ดเอง
เอามา
ไม่ยัง
ท้อง
อืม เฮ็ดเพิ่งเขาเฮ็ดเพิ่ง
อืมไปกินได้เชิญเนาะ
ช่วยตำปุ่นเพชรเพชรปากเวอร์หนังใส่เจย
ให้หวาน
อืมไม่เพิ่งมันไม่คือเพชร
เออ
นี่ไป
ไปทานจะตีกัน
ข้าวเทียมมันอยากกิน แจ่วอันนี้นั่นสวนมึงยังไปจับ กูเลยไปกูเลยไปชี้แจ๊แจ๊เบิ่งกูเลย
เพชร
อืมกูเลยพูดว่าควร เลยกินเฉย
นี่
อืม โอ้ยมันจะ
หนูกินสมใจเลยพี่น้องทั้งแกงทั้งหมูมาเนี่ย
เปิดเป็นชาติ
น้ำเขาปล่อยมั่วหรือบ่อี ไปไหมฮะ
ช่วยช่วยจังหน่อยอยากปล่อยที่ช่วยจะไปช่วยจะปล่อยเดี๋ยวปล่อยจะเสาอะไร
นั่นมันก็งงมากเขาเก่า
ทำบ้านเขาปล่อยให้เรื่องได้
อืม
ถูกเอา
แกงเห็ดปูอับเด้อพี่น้อง ซาน้ำมันแกง
พอจะกินวะคือของงาน
ตาแบบมึงอีกมึงก็ไปแต่งตัวเลย
อืม
กูข้าวเดียวอยู่แล้ว
ใช้อิ่มก็หาชวนหนา เออของมันเตรียม
อืม
บักใจมากมันกับ
ใคร
ยำบอกกินจำขาวมันก็ไปเปิดแล้ว
อืม มันโซบสูงมันก็แล้วได้
เขาก็ไปกินขี้
กินไว้กินน้
บ่อยาก
มายาที่ทำผู้บ่าว
ำ
ตากูแดงแห้งป่ะ
แต่ง่วงอ้วนปวดง่วง
แม่บ่เห็นน่ะ
กูจะได้ไปหาหมอแล้ว
ไปเลย
มันเริ่มเขามันหัวตาดำกูเริ่มมัวตาขางแล้ว
มันแข็งอย่างกระดาษเลย
อืมมันเป็นนั่นก่อนแดงๆคือต่อมาก มันเป็นแดงถ้ามันเรื่องมัน
เขาห้องเขาห้องต่อเลือดได้นะ
โอ้ย เห็น
อืม
การยินเลย
อุ้ย อีให้ยัง
เก่ายิ้มนะ
ไปสวรรค์กูแหละองค์หมอตากูแหละมันไปซื้อยาหยอดบ่เศร้า
อืม
ทางแรกก็องค์หมอตาน่ะลืม
ห้องท่านไหนใส่ยัง
มันบอกว่าเลยไปวุ่นมากแล้วเลยเขามา
ใครกิน
พวกเราก็เคยโทรมา
เออเวลาใครเอามาส่งมันรถไปวุ่น
เขาสิบอกเขาดอก เขามาส่ง มันเหมือนของเราค่ะ
เนี่ยเนี่ยมึง
มันแสบเป็นเรื่องระยะเนี่ย
ยา
นอนตินอนติมาพอเก่าไหนนะ
โอ้ไปหาหมาแล้ว
อิ่ม
เออโอ้
จำบ่เลย
เออกินคุณก็ได้
ว่ามันจะเรือนะก็มันจะไป
อ๋อลงใส่ผักกระเดา
มันแซ่บ มันคือแกงคือปลากระเดาเหนาเบิ้ง
อยู่บ้านเขา
น้อยนึง
อยู่บ้านเขาบ่มีเขาเอาผักกระเดาใส่
อืม
อืม
พักฉลายแถวกอขาห้าบ่เป็นบ่ห้องไผ่ก็ไปขับไปเลย
เดี๋ยวหาเขายังใส่ได้
แม่มาตามมาทีเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวโง่พอ
มามามาพอเก่าไหนมานอนลง
กินข้าวเด้อยายเด้อ
เออนอนลงนอนลง
แม่มั้ย
มานั่ง
เราแกเห็ดเด้อนะคุณ แกเห็ด อ้าว
คือจะพามันจะเข้ากันนะ
โอ้ย
ฮักมันดีนะ อืม หลาม
ยังอีก
ก็เล่นน้ำคุณน้องเทียมหมดว่า
ลงสองคนเขา
ใจก็ยังมามาอยู่
มันบอกกินนี่แหละ
กินแล้ว
มันมามันก็ชบเขือง
โอ้ย คือของสามแท้
เขาก็ไปกินสิ่งกินไข่ อีร้อยได้จ้ะเอาหวานไข่จะท้องเด้ออีร้อย
มีเข็มขัดบ่
คือของสาม
กินไว้บ่
เน้นว่า เน้นว่าคุณสามประหารผู้ชาย
ยังรถ
ห้างเป็ดแห่ง
หวานไข่เนี่ยไข่ซื้อน้ำกับบ่มีพิษหวานไข่
แม่กินอะไร
พันหวานเนี่ยมันพิษ
ว่า
พอใส่เสือเขา
มันก็หัก
เอายางใหม่
อืม
ว่า
น้องเอาเงินมาให้ลูกก็ อืม
โอ้ยตายเลยเนาะ บ้านเมืองเอ้ยอย่าไปซะเถอะ
พันหวานยังก็
จัก
พอพันบดีมันไปไปใช้
ไป ไปไปตีไปขากันอยู่เด้เมื่อยน้ำเด้แม่กูเอ้ย
พันว่าเขียวหล่อน
คือหัวลูกชาย
ได้กินซีนโอ้ยพัดว่าแคลร้อนนั่น
อ่ะอันนี้
บ่มีจักหลิมเลยพัน
โอ้ยจะได้กินจี้เนาะพัน
ได้กินซีนแคลร้อนนั่น
อืม
ก็เลยมาว่า ได้กินซีนกันพันแคลร้อนน่ะ
ใช่สิ
มันเป็นหยังพันว่าแคลร้อนมึงเปลี่ยนใหม่โลดความพัน
มันปัดเอาอีนะ ต้องไปดอก
มันก็เต็มรถกูที่ไหนใช่
หวาน
เป็นรถโดยสายว่าไปเออสามสี่คนนะหนึ่งสองสาม สี่ สุกี้ ก็จะเป็นยืดผมอยู่
พอชิดไปที่แล้วเหรอ
แปดนาที
เอาใส่แปะมึง เออ
กินกระดูกว่าไปเขากินน้ำล้างยามึงเขากินที่ดอกมึงเบิด
เป็นยาเป็นยา
นั่งนึงนั่งนึง
เราจะตาเจ็บท้องอะไรที่ทิศปวน
เรียกทิศมือว่าพี่ละอีมึงเลย
หมอชิดแบบ
ลงสตอรี่ก็
ไอ้โรยสีออกมาจ้อยว่ามากินเขาหน้าแดงหน้าดำ
ดิจิเธอก็มือ
กินข้าวแซ่บมาวะ
เอาน้ำล้างเหมือนอะไร
ปลาให้พอให้ปวง
โอ้ยกินหน่อยเลย
เอาพี่น้องเวลาขีดตัวนี้ละจ้าสบายดีเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ฮอดสิบนาทีสัก
เออบัดสองถ้วยวะ แต่แกงดอกบานมันแซ่บแต่ดอกจุนจาง